สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ในช่องข่าวฮิตติดกระแสนะครับ วันนี้ก็นำเสนอข่าว ครม.เคาะลดเงินสมทบประกันสังคม ทั้งนายจ้างลูกจ้างนะครับ ล่าสุดครม.อนุมัติลดเงินสมทบประกันสังคม ทั้งนายจ้างลูกจ้างเหลือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยครม.ร่างกฎกระทรวงกำหนดอัตราเงินสมทบกองทุนประกันสังคม ตามที่กระทรวงรายงานเสนอโดยปรับลดอัตราเงินสมทบทั้งนายจ้าง และผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เหลือฝ่ายละร้อยละ สองจุดห้า ของค่าจ้างผู้ประกันตนจากเดิมฝ่ายร้อยละ ห้า ส่วนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ลดเหลืออัตราเดือนละ สองร้อยสิบหก บาท เป็นเวลา สาม เดือนในงวดเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนงวดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ให้ส่งเงินสมทบอัตราเดิมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประกันตนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า การลดเงินสมทบในครั้งนี้จะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งต่อนายจ้างและผู้ประกันตน ซึ่งช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของนายจ้าง สี่แสนแปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบสาม ราย และผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า รวม สิบสองจุดเก้า ล้านคน คาดจะเกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นกว่า สองหมื่น ล้านบาท ครับผมวันนี้ช่องข่าวฮิต ติดกระแสก็นำข่าวสารดีๆมาฝาก อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ท้ายสุดก็ขอตัวไปก่อนพบกับข่าวฮิตติดกระแสได้ใหม่ในครั้งถัดไป สวัสดีครับ